แฟนรายการ Business Line Life ด้วยครับผม
ค่ะ ตัวพ่อยืนได้แต่ว่า volume กริบเลยนะฮะหายหมดเลยนะฮะคุณเอ็ดค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ได้ AOT ปตท.นะครับปูนซีเมนต์ไทย
ค่ะ
แอดวานซ์ด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นตัวหลักๆที่ ปรับตัวขึ้นนะประคองนะครับ ก็ทำให้ตัวเซ็ตไทยก็ยังคงยืนในแดนบวกได้นะครับใน4 โมงที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันนิดนึงว่า
ค่ะ
ช่วงท้ายๆอ่ะนะครับตลาดเอง มันจะปิดบวก ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเองก็มีจังหวะวิ่งขึ้นไปถึง
อืม
1,389 นะครับ แล้วก็ มีแรงขายออกมานะครับในช่วงภาคบ่าย นิดหนึ่งนะครับโดยภาพรวมก็ตามดูกันนะครับผมคิดว่าตัวตลาดวันนี้ก็ถ้าปิดดีหน่อยก็เหนือ 1,387 นะครับ ถ้าปิดบวกได้ก็ถือว่ากลางๆนะครับแต่ถ้าแย่ก็
ค่ะค่ะ
ต่ำ 1378 อันนี้คือแย่นะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นภาพที่ต่ำเหมือนกัน
อืม
ขณะที่เราคุยกันเนี่ย มีประเด็นอะไรบ้างนะเรื่องแรกก็ ตัว Cabinet Approve นะครับครม.สัญจรก็อนุมัติ Easy e-Receipt เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือโครงการ e-Refund เดิมนั่นแหละนะครับก็เปลี่ยนชื่อใหม่ ก็ให้ซื้อของลดหย่อนได้ตั้งแต่1มกราคมถึง15กุมภาพันธ์นะครับลดหย่อนสูงสุด 50,000 บาทต่อคน ต้องขอกันกับภาษีออนไลน์นะอันนี้ก็ เป็นขาบุกแรกต่อตัวกลุ่มค้าปลีก ในช่วงต้นปีนะครับด้วย ตัว ticket size ประมาณสัก 50,000 ก็ถือว่า impact ค่อนข้างบวกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัว ดูเหมือนจะมีการอนุมัติตัวกองทุนThailand ESG เสร็จแล้วนะ22 กองนะผมดูตัวเลขไม่ผิดนะครับ
อืม อืมค่ะค่ะเริ่มทยอยออกประกาศ
อันนี้ก็เป็นตัวใช่ ก็เป็นตัว support long term fund ของบ้านเรานะครับ เนี่ยนะครับออกมาแล้ว22 กองจาก16 บล.นะครับเพราะฉะนั้นใครจะ ซื้อก็เริ่มทยอยซื้อได้นะครับส่วนรายชื่อเดี๋ยว ลองตามดูนะครับ จริงๆกลต.เขาประกาศแล้วแหละนะครับแต่ผมยังไม่เห็นรายชื่อว่ามีที่ไหนบ้างแต่มันออกมา22กองอ่ะจาก16แห่งก็
ค่ะ
น่าจะเกิดทุกที่ก็ได้รับการ approve กันหมดละนะครับ นี่ก็เป็นตัว support เม็ดเงินการลงทุนระยะกลางยาวของบ้านเรานะครับส่วนชุดหุ้นนะครับเท่าที่เราคุยกันตอนนี้ก็ต้องบอกว่า น้ำหนักของตลาดประคองเนี่ยก็ Big Cap อย่าง AOT ปตท.นะครับ ถือว่าเป็นตัวประคอง ถ้าผมดูโครงสร้างนะพวก Advance ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย โดยส่วนใหญ่คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัวกองทุน Thailand ESG นะครับตัวใหญ่ก็ perform ขึ้นมาประคองขึ้นมานะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวพวก สายพวกปิโตรเคมีนะที่เป็น bottom out spread เร่งขึ้นอย่าง IVL ก็ขยับมาในเชิงบวกนะครับโรงไฟฟ้าในเมื่อเช้าเนี่ย บวกเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวตลาด ช่วงหลังๆเนี่ยช่วงภาคบ่ายมาเนี่ยแผ่วๆลงมานะครับเพราะอย่าง EA เมื่อเช้าบวก กลับมาเป็นลบนะ GPSC เมื่อเช้าบวกหน่อยๆก็กลับมาเป็นลบ B.Grimm Gulf ลดช่วงบวกกันนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นภาพที่ทำให้ตัวตลาดเอง อาจจะดูลดช่วงบวกมาหน่อยหนึ่งครับพี่มอนแต่ในภาพรวมกลุ่มโรงไฟฟ้ายังน่าสนใจนะครับในแง่ตัว แรงส่งของป
ESG
ลายปีแล้วก็ปีหน้าจาก Thailand ESG ด้วยแล้วก็ ภาพของตัว Industry เนี่ยนะครับที่ มีภาพที่ดีนะครับต่อเนื่องนะครับกระแส demand ใช้ไฟฟ้ายังเร่งขึ้นแล้วก็รวมถึงภาพของตัวการ COD ของหลายๆตัวก็ยังเป็นภาพบวกแล้วมีความต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญคือ ไอ้เงินบาทแข็งค่านี่แหละ เป็นภาพที่ค่อนข้างบวกนะครับผมมอง year end เนี่ยไทยบาทอาจจะเห็นนะ ซิกแซกลงไป34บาทบวกลบนะครับเพราะกรอบ channel ของการ แกว่งตัวรอบนี้นะครับหลังจากไปทำ peak แถวๆ37บาทต่อดอลลาร์เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็นกรอบที่ซิกแซกเข้าสู่โหมดของการแข็งค่าต่อเนื่องแล้วนะครับโดยเฉพาะการที่กลับมาเล่นต่ำกว่า 35.5 นี่ confirm ว่าตัวค่าบาทกำลังอยู่ในโน้มของการแข็งค่านะครับโดยภาพรวมเองเนี่ย กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากค่าบาทแข็งค่าอย่างโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะ perform ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ลองจับตาดู GPSC ถอยๆมาก็เน้นตั้งรับได้นะแถวๆ46 บวกลบ B.Grimm ตรงนี้ 25.75 บวกลบก็น่าสนใจนะครับ ส่วน Gulf เรื่องตัวประโยชน์จากตัว IU อาจจะน้อยกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับแต่ราคาหุ้นเองก็ เริ่มตั้งลำได้แล้วแหละนะครับแนวรับ 44 45 นะครับโรงไฟฟ้าก็ยังเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะ perform ส่วน ในขาของตัวพวก consumer finance นะครับ ก็ตัวหลักๆก็บวกกันได้หน่อยๆนะครับ MTC เอ่ยติดล้อเอ่ยนะครับมีสวัสดิ์ลงมาช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างตลาดหุ้นไทยตอนนี้ครับพี่มนต์ครับ
ค่ะก็ยืนๆนะฮะปริมๆไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมฮะคุณกรภัทรจากสถาบันมากกว่าเพราะเมื่อวันศุกร์สถาบันก็เป็นแรงซื้อต่อเนื่องนะฮะ
ครับก็เดี๋ยวตามดูว่า ในขา foreign เนี่ยเขาจะเริ่มกลับสถานะในตลาดหุ้นไทยเมื่อไหร่นะครับอันนี้คงเป็นอะไรหลักๆที่หลายคนก็อยาก จะดูนะเวลาโฟลมันเข้ามันก็จะมีความเชื่อมั่นในเรื่องการลงทุนหน่อยนะครับผม
ค่ะ โฟลก็ต้องเรียกได้ว่ารอคอยสำหรับประเทศไทยนั่นเองนะคะทุน ก็ต้องรอกันต่อไปนะแต่สถาบันจะมาช่วยแบบไหนรู้สึกสถาบันจะซื้อปตท AOT ตัวใหญ่ไปก่อนเลยนะฮะ
ครับผม
ได้ค่ะคุณเดชส่วนทางนั้นS50ซีรีส์ยังต้องถือสถานะรองต่อใช่ไหมฮะ
เหมือนเดิมครับผมก็ถ้าหลุด 848 stop loss นะครับด้านบนก็
อืม
เมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไป 861 นะครับ ก็ถ้าผ่าน 862 ก็จะมีแนวต้าน 868 แล้วก็ 868 ผ่านได้ที่ 880 ก่อนครับผม
ไปอันหน้ารองอยู่นะฮะ
แบบลองครับ stop loss คือ 848 เหมือนเดิมนะครับส่วนทองคำ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับมันเริ่มโดน take เนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับทองคำก็โดน take นะครับ จริงๆหลุด 2,000 เมื่อเช้าที่คุยกันนะ 2,076 นะครับ
อืม
แล้วก็มี test 2,058 ด้วยถ้าหลุด 2,058 นะแนะนำว่าล็อกกำไรออกมานะเราใครยังไม่ได้ล็อกนะครับจริงๆหลุด 276 278 ตรงนั้นก็ต้องล็อกแล้วนะครับสำหรับตัวทองคำครับผม
ค่ะค่ะ ก็ค่อยๆขยับกันไปนะฮะ ส่วนตัวใหญ่พี่เห็นหลักๆเลยปตท AOT Advance
ปตทสวยนะครับรอบนี้เนี่ย
นะฮะสามตัวอืม
ครับถือว่าเป็นรอบนี้ที่ เนี่ยมันชัดอย่างหนึ่งว่ามันเหมือนเลือกเหมือนกันว่าตัวที่จะกลับมา lead ตลาดเล่นตัวที่มัน deep value นะครับ deep value หลังจากรอบก่อนปตทเคยขึ้นมานะรอบที่ เรา recommend บ่อยๆหน่อยนะแถวๆ 36.25 นะตรงนั้น นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีแรงเทคพักตัวลงมา มันมาวนแถว31จริงเป็นยกโลอ่ะแล้วรอบนี้คือมาใหม่ คือตอนนี้ถ้าผ่านบริเวณ 36.25 36.5 ได้เนี่ยพี่มอนรอบนี้ผมว่า โมเมนตัมจะดูแรงขึ้นนะสำหรับตัวปตทครับผมก็ให้ตามดูกันครับ
อืม
36.5 สำคัญครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะก็ตามดูกันไปนะส่วนนักลงทุนเองมีหลายๆท่านเองก็มีเสียงโน่นเสียงนี่กันนะฮะแล้วก็ เล่นบิตคอยกันเป็นหลักก็ตามกันไปเนาะบิตคอย
บิตคอยครับ
บิตคอยมาแรงอ่ะมีหลายท่าน40,000 60,000 12,000อ่ะอย่าเพิ่งพูดถ้าพูดมันจะไม่เห็นเงียบๆไปนะอย่าพูดนะจ๊ะแต่พูดตัวเลขปั๊บแบบเป็นโดนนะเคล็ดเคล็ดอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณ
<laughs>
บิตคอยได้ดูไหมฮะคุณเอ็ดไม่ได้
สวัสดีครับพี่ จริงก็ดูอยู่ครับก็เห็นมันต้องบอกว่า
อืม
ค่อนข้างจะ มีโมเมนตัมที่ดีนะเบรกขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็นตัวหนึ่งที่วิ่งขึ้นมา
อืม
ในช่วงที่ดอลลาร์มัน ส่งสัญญาณชัดว่ามันจะอ่อนนะครับแล้วก็ yield peak
อืม
ถ้าโครงสร้างราคาตอนนี้ 41,700นะทุกคน
ครับผม42,000เมื่อวันงาน 41,000
41,700นะที่ผมดูอยู่
อืมครับ
ก็จะมีแนวต้านถัดไปนะครับแถวแถวบริเวณ 43,000 นะครับ 43,000 ตรงนั้น 43,000 จนถึง 44,000 เนี่ยตรงนี้ค่อนข้างแน่นนะครับแต่ถ้าเบรกได้เนี่ย
อืม
แอบสวยนะ นะครับ ตามดูแล้วกันนะครับ คือมันเบรกมาแล้วอ่ะ
ตามเทคนิคใช่ ตามเทคนิค
ตามเทคนิคอ่ะนะครับผม43,000 44,000นะถ้าเบรกได้เนี่ยก็น่าจะเห็นนะ5,000น่าจะเห็นครับ ไอ้ 50,000 โทษที
อืมค่ะ
ไม่ใช่5,000
มีหุ้นเล่นบิตคอยตัวหนึ่งเกือบ ceiling ไปแล้วนะฮะตอนนี้
ตอนไหนพี่
บรุกบรุกเดอะบรุกเกอร์กรุ๊ปอะไรสักอย่างเดอะบรุกเกอร์
โอ้ เขาเล่นกันหลายตัวนะม
ค่ะบรุกเกอร์กรุ๊ป
ีบรูค
ที่พี่เห็น
มี TTA ป่ะที่เขาเล่นกัน
ไม่รู้
มี
แต่ตัว JTS ชัดเจนนะที่เขาทำธุรกิจบิตคอยขุดบิตคอยนั่นเอง
JTS เมื่อเช้าแรงเลยนะครับ แล้วก็เริ่มโดน take ออก
ก็ take profit
มาแล้ว ครับผม ก็ด
อ่ะ
ูสัญญาณเทคนิคเนาะนะครับ ประกอบกันสำหรับตัวที่เล่นเก็งกำไร
ค่ะค่ะ
trading relative แบบนี้ครับผมครับ
ครับผม อ่ะ
ได้ครับพี่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็น bias หน้า long นะในฝั่งของคุณกรภัทร stop loss นะคะในส่วน S50 Series Z ก็คือ9 848นั่นเองนะคะทุนส่วนทางด้านหุ้นชัดเจนหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าแนะนำฝั่งซื้อค่ะแล้ว